ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ อนุบาล 3 โรงเรียนเจริญมิตรค่ะ ขอเชิญเด็กๆพบกับคุณครูค่ะ
สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะเมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะเมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี
ในเช้าวันนี้ เราก็มาเจอกันในเช้าของวันพุธนะคะที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2565 ครูปัดมีกิจกรรมดีๆ นั่นก็คือกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูอุปกรณ์กันนะคะว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง 1. นั่นก็คือ ดินน้ำมันและแผ่นรองปั้นค่ะ เมื่อเด็กๆมีอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆลงมือปฏิบัติกิจกรรมปั้นดินน้ำมันอย่างอิสระนะคะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมอัดเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูปัดดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปัดก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย